โอ้เราสัมผัสได้เลย แต่ข้ามแม่น้ำไปจะรอดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ หลบหน่อยสิ รถแรงจะแซง พี่รัสเซีย ฮะ พี่รักสันติเหรอครับ เลยไม่ยิงใคร <laughs> ไม่มีดวงฮะ ฝีมืออาจจะยังไม่ถึงนะ
ผมไปแล้วครับ
โอเคครับผม โอ้โห เพื่อน ฝากดูหลังเลยนะเพื่อน เขายิงจรวดใหญ่เลยอะ เฮ้ ทำไมบีโดนโดนหมดเลยแฮะเฮ้ย มีรถใต้ล่างเราคันหนึ่งลายแท้ง
ใครดีกว่า
<laughs> ฟอะไรนะ ใครดีกว่า ไม่รู้ดี
ไม่ไม่บอทพี่ไม่อ่านข้างบนผมห้าสิบห้า
อันไหนไหน ใครดีกว่า อ๋อ ไม่ไม่รู้อะอะไรใครดีกว่า มันเป็นเนินเหรอ ไม่คันหนึ่งแล้ว
รถนี้พี่ได้แรกแรกไม่เห็นค่า
เก็บสอง
ระวังของดีจากฟ้าด้วยนะจ๊ะ
จ้า โอ้ ฉลับ
ว้าวมายมก
ว้าว โอเค ขับเคลื่อนพัง ว้าแท็กขาด
สามคันเลยหรอพี่
ใช่ ว้า <laughs> ไอ้รถคันนี้มันเลทไหน กระสุนมันฉลับ <coughs> โอ้โห อุตส่าห์โหลดฮิตแล้วนะ
ตุย
เนี่ยไอ้รถคันนี้
แปดจุดสาม
นายยิงอะไรเหรอ โอ้โห ยิงไปเต็มเต็มแก้ม โอ้โหไม่เข้า ให้ตายเถอะ รถอะไรอ่ะ ฉันยิงไปเต็มเต็มแก้ม ไม่เข้า นี่กระสุนเรามีหวังผลอะไรบ้างเนี่ย แบบหันแก้มด้านข้างเลยนะ โอ้โห ยอมยอมยอม แก้มด้านข้างยังยิงไม่เข้าอ่ะ เกิน
ผมไปแล้วนะพี่
ผมไปแล้วนะพี่ โอเคครับสิวัตรบ๊ายบายจ้า เจอไปจุดสามเจอโรซีวีใช่ไหมคันเมื่อกี้ใช่ไหมจีวิโอเค ดูเรื่อง
ดีครับ
สวัสดีครับ เอาละ ต่อไปก็ เจฟเจฟพี่เจฟยังอยู่หรือเปล่าพี่เจฟ อุ้ยปืนลั่น
พี่ว่างไหมนอ
ที่ว่างไหมเนาะ <laughs> ตอนนี้ติดคิวอยู่ครับผม โอเค โอเค let's go อันนี้แล้วแหละจรวด
พี่รู้จักช่องบอยมหึมาไหม
รู้จัก ทำไมเหรอ โอ้ย โอ้ย มองไม่เห็น
ที่เขาเป็นช่างเน็ตอะนะ
ใช่ รู้จักครับ เฮ้ยหูแซงเลย แรงจัง ดักตรงนี้แหละ จอดใต้ร่มไม้แบบเนียนๆ เนียนมาก อุ้ยปืนลั่น รู้จักครับผม มีอะไรเหรอ เฮ้ย ฮ่าฮ่า
ได้อยู่ในดิสหรือเปล่า
หืม ไม่ได้อยู่ครับ Sail away กำลังไปนะ แต่บดอม
โอเคครับดีแล้ว
เอ้า <laughs> ทำไมมีอะไรกัน แหม เคารพพี่บอยเขาหน่อย ใครใครยิง ไปเหรอ
หวัดดีครับพี่
สวัสดีครับเรืองวัด
มาแล้ว
สวัสดีครับผม พี่กองทัพไทยก็กลับมาสวัสดีครั้งหนึ่ง คันนี้มันตุยไป
เปลี่ยนโปรไฟล์มาใหม่เหรอครับ
ใช่ครับใช้แรงกว่าเดิมไหม โอเค จะไปไหนจ๊ะ
อยากเหนื่อยเลย
อย่างเหนื่อยเลย สู้ๆครับผม
โปรไฟล์ทำเองหรือว่าสั่งทำครับ
ทำเองครับ เอ๊ะ เอาไม่มี อยู่ไหนวะ ทำเอง แล้วก็
ให้มาซิ่งตอนค่ำใครเขาจะทำได้
<laughs>
รถถังคันที่พี่เล่น ใช้เครื่องยนต์อะไรเหรอครับ ควันโคตรเยอะเลย
โอ้โห ยิงคลังกระสุนฉัน โอ้โห อืม
เดี๋ยวก็ช่วงเมาท์มอยแล้ว
เครื่องยนต์พัง ลุยต่อ โอ้
จะดันทำไม
โทษที จะกด F ช่วยนั่นแหละ ไปกด E พอรู้ตัวว่ากดผิดก็สายเกินไปแล้ว
ไปละฮะ ไปเล่นกับเพื่อนก่อน
โอเคครับผม สู้ๆครับผม วาย
เล่นตั้งแต่ยูเท่าแดครับนั่น
ว้า เล่นเล่นเล่น ใช่แล้ว สวย
ทำไมปืนหันช้าจังครับ
<laughs> ปืนมันยาวอะยาวมาก แท็กขาดอยู่นะ เสาเลยวะมันก็ไม่มีเสานี่ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวดูอะไรวะนั่น โอ้โห